เหมือนบ้านเหมือนครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
อาใช่ไหมคะก็เนี่ยแหละค่ะพี่ก็เลยตั้งชื่อไว้ว่าฟาร์มสุข
ค่ะ
เพราะว่าเราอยากเห็นทุกคนที่เข้ามาเนี่ย
มาแล้วยิ้ม
ค่ะ
ถูกค่ะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็แบบบรรยากาศดีเนาะอา
ใช่บรรยากาศดีมาก
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสกลนครพาท่านผู้ชมมาที่ฟาร์มสุขค่ะ ที่ตำบลไฮหย่องนะคะอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร เราไปดูกันนะคะว่าใครเป็นเจ้าของฟาร์มค่ะ
และแล้วนะคะเราก็มาเจอกับเจ้าของฟาร์มสุขตัวจริงนะคะพี่พริกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุก
ะ
ะ
คนสวัสดีค่ะนะคะ
ค่ะ แล้วแรงบันดาลใจในการที่จะมาทำฟาร์มนี่คืออะไร
เนาะเออคือเรารักพื้นที่แห่งนี้มากเลย
ค่ะ ค่ะ
คือพื้นที่แห่งเนี้ยคือเราโตมาจากพื้นที่ตรงเนี้ยวิ่งเล่นน่ะทำนาทำไร่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจอะอยากให้พี่อะมาปรับปรุงพัฒนาให้มันสวยงามแล้วก็ ส่วนของคุณพ่อพี่เนาะท่านก็แบบเป็นคนที่แบบรักทางด้านการเกษตรอะ
ค่ะ
เออท่านแบบเกษียณอายุมาแล้วอะท่านก็อยากมีความมีอยากทำเป็นลักษณะของรูปแบบฟาร์มเนาะให้คนมาศึกษาเรียนรู้แล้วท่านเองเนี่ยเขาเรียกว่าไงคะโอ้โฮท่านมีอุดมการณ์ที่สูงมากก็คืออยากทำเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาทางด้านการเกษตรให้กับชุมชน
ฟาร์มของคุณพ่อนี่มีกิจกรรมเกี่ยวกับการเกษตรอะไรบ้างคะ
กิจกรรมการเกษตรก็มี บ่อปลา
ค่ะ ปลาเป็นปลาอะไรคะ
เป็นปลานิลครับ แล้วก็ เลี้ยงวัว
กี่ตัวคะคุณพ่อ
เลี้ยงวัว6ตัว
ค่ะ
ก็เลี้ยงควายไอเพชรบ้านสวน1ตัว
ค่ะ
เอาไว้ให้ลูกหลานมาเที่ยวเล่นได้รำลึกถึงอดีต ปู่ย่าตายายที่เคยใช้ควายเนี่ย เป็นสัตว์ใช้แรงงาน ก็เลยอยากจะ มาทำให้ลูกหลานเราเนี่ยได้ขี่หลังควายมั่ง
เป็นมีแปลงข้าวก็มีข้าวสาธิตด้วยใช่ไหมครับ
ครับแปลงข้าวตรงนี้เป็นข้าวเรียกว่าข้าวไรเบอรี่ของพันธุ์ข้าวที่เป็นเรียกว่ามัน
เห็นเป็นสีชมพูเลย
ครับเป็น ใบสีชมพู
คือเชิงเกษตรครบวงจรแล้วก็เชิงธุรกิจด้วย
ใช่ ใช่ค่ะเป็นแบบเชิงเกษตรท่องเที่ยวแต่เราก็แบบคือแต่จริงๆเราก็มุ่งเน้นการเกษตรนะเพราะว่าในฟาร์มเนี้ยเราจะเห็นว่าเมนูหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยใช่ไหมคะเราจะเอาเมนูจากฟาร์มมาทำ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทั้งหมดแล้วเราก็จะสนับสนุนชุมชนไงคะ
ค่ะ
อาในเขตพื้นที่ตรงส่วนนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อาค่ะ ครอบครัวเรารักการเกษตรอะ
ค่ะ
แล้วเราก็อยู่กับชุมชนการเกษตรเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้พี่อะมาปรับปรุงพื้นที่ตรงเนี้ยให้สวยงาม
อ๋อดีมากๆเลย
อา ค่ะ เป็นไงบ้างคะน้องๆเข้ามาแล้วเป็นไงบ้าง
มีความสุขครับเห็นแล้ว
อาใช่ไหม
มีความสุขรู้สึกดี
เออความ
มันแบบเดินเข้ามาแล้วเรายิ้มยิ้มยิ้มอย่างมีความ
เนาะ อา
มันเป็น
สุขเต็มที่
<chuckles> ก็
เหมือนบ้านเหมือนครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
อา ใช่ไหมคะก็เนี่ยแหละค่ะพี่ก็เลยตั้งชื่อไว้ว่าฟาร์มสุข
ค่ะ
เพราะว่าเราอยากเห็นทุกคนที่เข้ามาเนี่ย
มาแล้วมีความสุข
เอามาแล้วยิ้ม
ค่ะ
มีรอยยิ้ม
ถูกค่ะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็แบบบรรยากาศดีเนาะอา
ค่ะดีมาก
ใช่บรรยากาศดี
ค่ะ
อากาศดีมาก
มากค่ะ
อากาศดีเนาะอา
ค่ะ
ฟาร์มนี้แบ่งโซนเป็นกี่โซนคะ
ค่ะจริงๆบนพื้นที่เราอะ57ไร่เนาะ แล้วน้องๆเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าเป็นโซนการเกษตรซะส่วนใหญ่ ก็คือด้วยความที่คุณพ่ออยากให้ลูกๆอะทำการเกษตรงั้นอย่างน้องสาวเองเนี่ยจะมีพื้นที่ของโคกหนองนาโคกหนองนา7ไร่นะคะแล้วก็มีโคกหนองนาอีกที่หนึ่งก็คือ6ไร่นะคะแล้วก็ส่วนของฟาร์มปลานะคะส่วนของทางด้านบนน่ะเมื่อก่อนจะเป็นเขาเรียกว่าไงคะเป็นสวนหน่อไม้แต่ตอนนี้เรากำลังปรับปรุงภูมิทัศน์อยู่ด้านบนนะคะงั้นแต่ว่าสวนหน่อไม้เนี่ยเราจะมาปลูกด้านล่างด้านหลังตรงนี้แทนตรงด้านฟาร์มปลานะคะเพราะฉะนั้นเราเดินเดินเข้าไปปุ๊บก็จะได้เห็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
สวนหน่อไม้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าไงตอนนี้เราก็มีปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นโมเดลทางด้านการเกษตร
ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามช่อง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและความรู้ใหม่ๆ จากสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสกลนคร ในโอกาสหน้า สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสกลนคร จะพาท่านไปเยี่ยมชมกลุ่มที่มีความรู้เกี่ยวกับทางด้านการเกษตรกลุ่มไหน รอติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ